เจ็ดโมงสี่สิบแปดนาที สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีคุณผู้ฟังที่เคารพรัก สบายดี ยามเช้าเช้าพี่น้อง แดดร้อนแต่เช้าเนาะ คือเห็นฝนลงเม็ดอยู่เดะ เกี่ยวข้าว มันสิแล้วอยู่บ่สู หือ <coughs> สิกินน้ำ ลืมกินน้ำแล้วมื้อนี้ โอ๊ย ก่อนจะเป็นแฟนเก่า ก่อนที่เราจะไม่รักกัน จ้างเกี่ยวข้าวเด้อมื้อนี้นะ หากคนงานยังมาบ่ครบอยู่นี่ ข้าวบักหนาหนา <coughs> ถือขนมมาให้ลูก พู้ ไร่นี้เพิ่นแฮ่งกะหญ้า อือ ข้าวเจ๊ดำยังบ่ทันสุกคักปานใดเนาะ อันนี้ก็ผักขะแยง เทิงหญ้าเทิงผักขะแยง ภาพอยู่ในกล้องบ่ค่อยงามปานใดพี่น้อง ตัวจริงงามอีหลี เบิ่งด้วยตาเปล่า งาม ไผอะนะ อ้วน แล้วไสอีติ๊งว่ามันสิแล้วเนาะ แปดโมงหากันแล้ว นาไร่เดียว จักสิเอาหยังมาเกี่ยวแล้ว เบิ่งข้าวบักหนาหนา แถมไร่เขาของแฮ่งก็หญ้าหลาย
แล้วแต่ให้เขาของหาแล้วมื้อนี้นะ
เออ มันคิดแนวใดมัน มันว่ามันสิแล้ว
โอ้บัดคน
มันว่านาบ่หลาย
ลายนั่นเรียกบัดถ้าบัดสิไปเลือกหญ้า
เอ้า
โอ้ยขันบ่มีหยามันก็เรียกอยู่ดอก อันนี้ห้องเลือกเนี่ยอะ
แล้วยังว่าเลือกหญ้าแล้วให้เขาของหาแล้วมื้อนี้
อ้าว อีแม่ลงมาเทิงบ่ได้ อีแม่ย่างมาติ
ไปอยู่เห็นบ่ในเจนั้นบ่มีหญ้าน่ะ
เอ้า อิหยังสิไปแล้ว หญ้าบ่มีมันก็บ่แล้ว คันคนส่ำนี้นะ ข้าวมันหนา ไปห้อยยาวนี่ก็คักตึปึดอยู่ แล้วไม่แล้วไม่ซ้อ วันนี้กูจะไปเที่ยว แม่บักเทนน่ะบ่ไป ก็แล้วแต่
เพลงก็ไม่ได้ไป
แม่บอกเพื่อนบอกไปแม่บอกไก่ไปแทนบ่เนาะ
ลงมาหยังเกาะนี่ถือเกี่ยวนี่
นะครับ
อ้วนไม่ข่อยกินแน่
เกี่ยวข้าวเฮิงปานใด
โอ้ยมันเกี่ยวเข่าไร
เกี่ยวอีหลีนี่อ้วน บ่ ในสายเกี่ยวให้พ่อเบิ่งดู
ไปพี่น้องวางไว้ก่อนลูกวางผ่อนเขาวางไว้ผ่อนเขาทงขนมนะวางไว้ผ่อนเขา
มอง
วางบางบางแหน่เด้อสู ป้อนข้าวนั่น <coughs>
โอ้ย
อีแม่บ้านน้องแต้บ่ได้ลงมาบ่นี่ บ้านน้องแต้ ว่าสี่คนห้าคนพู้นแม่บักเทนว่ะ
แม่ไล่งัวเมื่อพี่ได้ถูจักยังเฮ้ย
นางไล่งัวเมือแล้วนางก็มานี่บ่
นี่อ้วนจับนะได้แนวนั้นจับแนวนี้
ไล่แล้วแม่แค่ไหลมานี่จะเป็นซาก
เอ้ากูลืมเบิ่ง ในสายอ้วน เกี่ยวเบิ่งใหม่ดู เกี่ยวเบิ่งดูหะ โอ๊ย อีนาวมึง โอ๊ย
เดี๋ยวนี่แม่ก็ได้
โอ้
สมหักแต่กับเมียค่ะวะ
ไผสิเกี่ยวจั่งซั้น จับมาให้ลูก
จับคือข่อยนี่อ้วน
บักแว้ค่ะวะ
แหว
อืม
บอกว่าจะสิมาบ่
อ้าวลูกข้อยบ่ลูกเกี่ยวข้าวพี่น้อง
ก็ต้องแจกกันสี่หาคน
ลูกเกี่ยวข้าวจับไปซั่นอื้อ
สิบ่ให้ว่าแล้วนะได้เนาะ
อือ
นับมาหะนะ
อือ
ใบสุดท้ายเด้
ระวังมันเกาะแข้งตัวเองเด้อหั้นดึงอะเด้อระวังเด้อ อ้าวสู
ปาดเอาเจ้าว่ามันกอด ก็ปาดนะ
ขึ้นมาอ้วนขึ้นมาอย่าลงไปหก ขึ้นมาพี่ มากินขนมพี่เร็วๆ โอ้ย เสนอ
จงดอนแล้วเจ้า
ไปวางไว้พู
มาจงดอนแล้ว หมออ้วน
อ้าววางได้แล้วบัดนี้
ว่ามัน
อ้าวอืม
ไปว่างอยู่ก่อนเจ้าของพุ่นละบาท
โอ๊ยจะแม่นมันบ่เต็มเด้
เจดาวเอ้ย
แต่มันเป็นบ้าคัก โอ้ย อีเหน่ามึงเอ้ย เป็นบ้าหะแหละ
พอได้
โอ้ย บ่ซัง หมวกก็บ่ใส่ลงมา
มัน
โอ้ อยู่ให้หน้าก็ได้กินสิว่าแนวใดมายืนบังหยังข้อยเดี๋ยวนี้เปาะ ฮะ
ห้อง
ร้อนก็ไปหาร่มติ <coughs> แม่น้องขวัญ แล้วก็ พ่อน้องขวัญ
แว่นใช้นอนทันตื่น
คือบ่เข้าไปอยู่ร่มพู้นลูก
กินไปเรื่อยๆไป
หึ
ไปนั่งอยู่พุ่นไป
อ้วนพู้ พาน้องไปกินอั่นขนมอยู่ไปไป ไปกินขนมนำอ้ายพู้นไปพู้ เข้าไปอยู่ร่มพู้ไวไว
ไปแม่ลูกไปแม่ ไปไปไป
ไปไปกินขนมนำอ้ายพู้นเร็วเร็ว
ไปลูกไปพี่ไปไปไป
เอิ้นน้องไปได้ไหม
ไปพี่วะ หมอนี่ไปไปไปละไป
มันแดดนะฮะน่ะ
ไปลูกไปไปพี่ไปหาลูกไปหาแม่ไปไปไปน้ำพ่อไปมาไปเลย
อืม หมวกก็บ่มี
หมวกกระบุมี
บ่แล้วพี่น้องเอ้ยมื้อนี้นะ
หมวกนะครับ
ข้าวมันบ่ได้น้อยน้อยพู้ฮอดพู้
หมวก
เสียยังมาแล้ววะ ข้าวก็บักหนาหนาหนึ่ง เอาน้ำมากินนะ
ไปอยู่โฮมไปอยู่โฮม
ไปไปกับพ่อไป
โอ้ย มันยังใช่ได้ยังมีลมอยู่
แม่นหักกิโลมแห้งอยู่ได้เขาว่ามื้อนี้นะ
มันมันลมนะ
อีแม่บ่ไปนำลูกบ่แม่มื้อแลงนี่
ไป จะนั่ง
ไปหาย่างเล็กๆน้อยๆก็พากันมาเนาะแม่เนาะ
แต่ว่ามันจะไปหลอกไปหลอกคนของ
โอ้ยสิไปเต้นมันบ่ได้ดอกแม่ในเมืองนี่
เอาวะ
ขอบคุณ
แน่ไพ่เขาบ่ดับ
คือหลายแท้
ที่นี่
แล้วก็บอก
บ่ จะมาดับ
วงดนตรีน่ะเขาใส่เครื่องปั่นนี่เขาว่า
อืมอืมอืม หลายโพดโพ
เจ้าบอกบอกว่าเอาถึงเลย
<coughs> ปู่เขาไปอยู่ป่าพู้นเร็วๆไปดิอยู่ห่มปู่ เอื้อน้ำสางซ้ายยก สวยมากใช่ไหม อุ้ยขาวหน้าหายนี่นะแม่เอ้ย
เป็นหายเนาะ เป็นหายนี่บ่ได้
เฮ้ยหน้าหานี่แล้วเอ็งไห้นะเฮ้ย กกตุมกา
เป็นเป็นหายคือหมูนี่ได้
น้ำไก่จอม
พี่น้องปองปายเก็บภาพบรรยากาศเพียงสำนีพี่น้อง
ระเบาท่องมาเป็นปุญญวนนี่แม่
เกี่ยวขาวก่อน
อันสวยไม่ใหญ่จะหาที่ขาวลงมาเลยเนาะ
โดย
น่าเล่าอ่ะ
อ๋อไม่ต้องเกี่ยวหรอกนี่นี่นี่
ข้าก็อีจอมมาสิให้ไว้นาน
ไม่เอา นู่นน่ะ เลือกเอา
ไม่เท่าก็ที่ขาวลงมาสวยๆ ให้แล้วก็คือ
เลือกเอาต้นได้ที่มันอันนั้นนะ <coughs> ไม่เป็นตาเอาซะเลยดูสิ โอ้ แม่บางเทศไล่ไว้นะบ้านน้องแต่นะสี่คนหาคน บ้านน้ำมงนะหก
ฉันจะบ่เฮ็ดทางใดบ่ มันก็พ่อมาเลยเนาะ
เล่นแต่สี่
บ้านข้าจารย์สอง
เออบ้านน้ำมงหงได้มามาสามเลยเฮ้ย
ยังสามบ่
ตามนี้นะหาเลย
ฮะเออมาหาอะไรนี่น่ะ
ขาดผู้เดียว
หาไปสู่
เอาบ่หาเลยนะหั่นน่ะ
เอา
ภูเขาห่มหั่นน่ะ
อืม
ท่านน้ำท่านน้ำไม่ค้างนี่